สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ลุงหนวดเกษตรออนไลน์ จะมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกัน ในการที่จะปรุงดินเพื่อปลูกทุเรียนต้นเล็กกันนะครับผม หลักการปลูกทุเรียนต้นเล็กนั่นนะผมตามสไตล์ของลุงหนวดและได้ศึกษาข้อมูล จากนักวิชาการและผู้รู้ต่างๆนะครับ ผมก็เอามาประมวลผล แล้วก็มา ทำเป็นการปฏิบัติจริงนะครับผมสิ่งแรกก็คือผมได้มีการยกโคกขึ้นครับระหว่าง ขึ้นมาประมาณ 50 เซนติเมตรนะฮะ ความกว้างหรือรัศมี หรือเส้นผ่าศูนย์กลางนะโทษทีเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ 3 เมตรครับผม สิ่ง ต่อไปก็คือผมได้มีการนำเอาปุ๋ยอินทรีย์ครับ มาเขาเรียกว่าอินทรีย์วัตถุก็ได้นะครับไอ้ตรงนี้ก็เป็น ปุ๋ยอินทรีย์ที่เราได้มีการนะหมัก จาก ใบฉำฉานะครับ จนเป็นดินแล้วครับผม จนเป็นดินแล้วนะฮะแล้วก็ใส่มาหนึ่ง คุนะฮะเขาเรียกว่าบ้านผมว่าเรียกคุและหนึ่งกระแป๋งนะครับผมก็ประมาณนี้แหละครับ จากนั้นครับผมก็จะปรุงดินนะปรุงดินโดยใช้ปุ๋ย อินทรีย์ เคมีนะครับ อินทรีย์เคมีลองใส่เข้าไปนะฮะหนึ่งกำมือโรยเข้าไปนะครับ ครับ นะฮะ ครับ จากนั้นก็ปรุงคลุกเคล้าครับ เอาหลักออกก่อนก็ได้ครับ หลักออกก่อนนะครับ ครับ คลุกเคล้า นะครับ นะครับคลุกเคล้ากับดินที่เราได้มีการยกโคกขึ้นนะครับผม คลุกเคล้าให้เข้ากันครับ เพื่อนเพื่อนหลายคนนะครับ ได้มาสอบถามว่าลุงหนวดได้ปรุงดินปรุงยังไงนะครับ ปรุงแล้วมันจะได้ประโยชน์อะไรบ้างนะฮะก็แน่นอนแหละครับ ถ้าปรุงแล้วเนี่ยนะฮะก็ทำให้ดินอุดมสมบูรณ์มีอินทรีย์วัตถุนะครับ แล้วก็ ทำให้ดินร่วนนะฮะ นะก่อนที่เราจะมายกโคกเสร็จนะครับ ผมก็จะได้ทำ นี่ฮะสปริงเกอร์นะครับผม สปริงเกอร์ไว้รอก่อนจะปลูกเลยนะครับผม เกลี่ยกระจายกระจายหน่อยครับผม นะครับแล้วเกลี่ยกระจายกระจายนะครับ ไม่ต้องเป็นหลุมก็ได้ครับ เก็บไว้ก่อน เพราะว่าเราจะหมักบ่มดินไว้นะครับ หมักบ่มดินไว้นะฮะเราจะบ่มไว้ ประมาณ1 อาทิตย์นะครับผม นะฮะครับแล้วจากนั้นรดน้ำเลยครับ รดน้ำให้ชุ่ม นะครับ นะครับรดน้ำให้ชุ่มเลยครับ เห็นไหมฮะมันก็จะมีอินทรีย์วัตถุมี ปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยเพื่อที่จะให้เขาหมักตัวไว้ก่อนนะครับผม และจากนั้นครับเราจะใช้ พ่น ไตรโคโดมานะฮะ และจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงครับ ใส่เข้าไปครับ ครับ ใช้อินทรีย์สังเคราะห์แสงนะฮะและไตรโคโดมา พ่นลงไปครับเป็นหัวเชื้อนะครับเป็นหัวเชื้อ ผม1ลิตรใช้ผสมน้ำ5ลิตรนะครับแล้วก็ผสมลงไปนะครับ ใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง1ลิตรแล้วก็ใช้ไตรโคโดมาที่ผมขยายแล้ว1ลิตรนะครับผม พ่นไปทั้งหมดนะครับเพื่อที่จะเขา ได้ขยายตัวนะครับเป็นจุลินทรีย์ที่ดีและเป็นเชื้อราไตรโคโดมา เชื้อราดีนะครับผม เพื่อที่จะไปกัดกินนะครับ เชื้อราในดินนะครับเป็นเชื้อราร้ายครับผม ครับผมหมักอย่างนี้นะครับ ไว้ประมาณ1อาทิตย์จากนั้นก็จะได้ นำ ต้นกล้าทุเรียนมาปลูกนะครับพอแล้วครับเนี่ยฮะแค่นี้นะครับผมจากนั้นผมจะเอาหญ้านะครับหญ้าที่เราตัดหญ้าในร่องสวนเรานี่แหละครับผมในร่องสวนเราตัดหญ้าแล้วก็เอามารวมๆแล้วก็เอามากบครับ นะครับเพื่อที่จะให้เขามีความชื้น อยู่เสมอๆตลอดไปนะครับเพราะว่า ใส่ทั้งหมดเลยครับผมเพราะว่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงและก็ ไตรโคโดมานั้นนะฮะเขาก็ชอบความชื้นนะครับคุมไว้อย่างนี้แหละครับผม นะฮะแล้วจากนั้นประมาณ1อาทิตย์นะครับเราก็จะได้ นำ ทุเรียนนะฮะมาปลูกครับผม ครับ ลองดูนะครับลองดูนะฮะดู ที่อื่นบ้างนะครับอันนี้ผม ก็ใส่ลงไปแล้วนะครับปุ๋ยนะครับปุ๋ยอินทรีย์ โดยใช้ใบฉำฉาที่หมักจนเป็นดินแล้วนะครับ นะฮะเนี่ยฮะ ผมจะทำแบบเมื่อกี้เนี่ยทุกต้นทุกต้นเลยครับผมนะฮะจนยาวถึงนู่นเลยฮะหมดร่องสวนหมดยาวไปเลยนะครับผม เนี่ยฮะนี่คือ การปลูกการปรุงดิน ตามสไตล์ลุงหนวดนะฮะ ดังนั้นเนี่ยขอให้เพื่อนๆนะฮะได้มีการแลกเปลี่ยนกัน ส่วนกล้าทุเรียนเนี่ยนะฮะผมก็ได้มีการเตรียมไปแล้วเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับผม เดี๋ยวพาไปดูเพื่อที่จะให้ พวกเราได้ ไปต่อน้ำเลยไปต่อน้ำเพื่อลดนะฮะ ครับผมจะให้ดูนะครับ เพื่อให้ดูว่า ผมได้มีการ เตรียมนะฮะ ต้นกล้าทุเรียนไว้อย่างไรครับผมได้มีการตั้งออกมานะฮะเพื่อเลี้ยงแดดนะฮะ 100% แล้วนะครับ ผมก็จะประมาณสัก อีก7วันผมก็จะนำไปปลูกนะครับซึ่งเป็นต้นกล้าที่เล็กๆกันนะฮะ ลองปลูกดูนะครับต้นกล้าที่ผมได้ซื้อกล้าถอนมานะครับได้ซื้อกล้าถอนมาแล้วก็นำลงถุงนะครับแล้วก็อยู่ในเรือนเพาะชำ แล้วจากนั้นก็จะออกมาตากแดดไว้นะครับเพื่อที่ให้เขาปรับสภาพ กับดินฟ้าอากาศ นะที่ร้อนจัดบ้างอะไรบ้างนะครับเพื่อที่จะให้เขามีความคงทนนะครับผม นะฮะแล้วก็ปรับตัวเองได้นะครับมีภูมิต้านทานนะครับ นี่ฮะ เนี่ยผมได้นำมา ตากแดดไว้นะฮะแยกกลุ่มเรียบร้อยนะฮะอันนี้อยู่กลุ่มเดิมนะฮะจากนั้นผมก็เลือก นะฮะ ที่ต้นที่แข็งแรงนะครับผมก็มีอยู่ประมาณ6ใบ นะครับ ประมาณ6ใบครับผมแล้วก็ลำต้นแข็งแรงครับ นะฮะลำต้นแข็งแรงขึ้นมาสวยงามครับผมแล้วก็มีการแตก ใบเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าใบกำลังที่จะแก่นะฮะเกินกว่าเพสลาดบางต้นก็เพสลาดแล้ว นะครับถ้าหากว่าต้นไหนก็แล้วแต่ที่มีใบอ่อนอยู่นะครับใบอ่อนอยู่ลองดูนะครับ อย่างนี้ฮะผมก็ไม่เลือกออกไปเพื่อที่จะ เพื่อปลูกนะครับผม อันนี้ต้นกล้าผมเดือนครึ่งนะฮะเดือนครึ่งเท่านั้นผมจะปลูกแล้วครับผมเพื่อที่จะให้เข้าไปเป็นเจริญเติบโตใน แปลงปลูกเลยนะครับผม ไม่ต้องไปกลัวครับไม่ต้องกลัวมันตายเพราะว่าที่แปลงปลูกเราก็มีน้ำมีท่าอยู่แล้วนะครับในการที่จะรดน้ำให้เขาชุ่มอยู่เสมอแล้วจากนั้นผมก็มีการแพรงพรางแดด แสงแดดทางทิศตะวันตกนะครับ เพื่อที่จะ ป้องกันแดดที่ร้อนจัดในฤดู ร้อนนี้นะฮะให้ผ่านพ้นไปด้วยดีเรียกก็เพื่อที่จะให้เขาเจริญเติบโตนะครับผม เนี่ยฮะอันนี้เป็นของมูซันคิงครับผม ทั้งหมดเลยนะครับผมจะเลี้ยงแดดไว้นะครับดูนะฮะ ใบแข็งแรงแล้วนะฮะใบแข็งแรงแล้ว นะครับส่วนใบอ่อนที่ยังอ่อนอยู่ผมก็ยังไม่ปลูกนะครับผมก็จะคัดมาปลูก ใบที่แข็งแรงแล้วเท่านั้นนะครับผม เพื่อนๆครับการปรุงดินเป็นสิ่งสำคัญยิ่งนะครับในการที่จะปลูกทุเรียน นะครับเราก็ต้องฆ่าเชื้อรานะฮะ หรือเอา ลาดีนะฮะไปกินลาร้ายในดินให้หมดไปก่อนเราถึงจะปลูกครับผม นี่คือเกร็ด ในการที่หลายท่านนะครับที่ได้สอบถามมานะครับผมก็ว่าการปรุงดินปรุงยังไงครับลุงหนวดเนี่ยก็ได้ชี้แจงรายละเอียดไปหมดแล้วนะครับ อีก7วันครับผมก็จะนำ ชุดนี้นะครับเอาไปปลูกครับผม15ต้นนะครับผมเตรียมไว้1แถว นะครับเป็นมูซันคิงครับต้นเล็กครับผม ครับ ถ้าหากมีข้อสงสัยประการใดนะครับก็สอบถามมาได้นะครับ นะกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ กดติดตามแล้วก็ทักทายกันมาครับผม ยุติแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ